แต่พอเวลาล่วงเลยมาท่านผู้ชมครับมาถึงยุคนี้กลับกลายเป็นว่าตาลปัตรหรือพัดยศ กลับไม่ได้เป็นเรื่องเครื่องเตือนใจปิดบังกิเลสหรือป้องกันไม่ให้จิตใจของพระสงฆ์ฟุ้งซ่านอีกต่อไปแล้ว แม้เวลาท่านผู้ชมจะมีอยู่ที่วัดไหนขึ้นกับวัดไหนก็ตาม พอ พระเดชพระคุณเจ้าได้รับเลื่อนสมณศักดิ์ขึ้นมาจาก พระธรรมดามาเป็นท่านราชจากท่านราชมาเป็นท่านเทพ จากท่านเทพมาเป็นท่านพรหม กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตในวัดนั้น ทุกคนมองว่าโอ้เป็นเรื่องที่เป็นสิริมงคลจำเป็นต้องเลี้ยงฉลองกัน ส่วนหนึ่งของการฉลองนั้นซึ่งก็เป็นพวก พุทธพาณิชย์ที่ก่อกินอยู่ตามวัดต่างๆก็เสนอ พระเดชพระคุณที่เพิ่งได้เลื่อนสมณศักดิ์บอกว่า ถ้าอย่างนั้นแล้วต้องทำเหรียญ ก็เลยกลายเป็นเหรียญ เหรียญ เลื่อนสมณศักดิ์กันเต็มไปหมด ข่าวว่ามีการจองโรงงานทำกันโรงงานเนี่ยมือเป็นระวิงเลยไม่ว่างเลย ปั๊มเหรียญกันแหลกลาน คำถามคือเมื่อถูกประกาศยกเลิกไป ใครจะรับผิดชอบต่อค่าใช้จ่ายอันนี้ นะฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความสัตย์จริงเนี่ย ผมไปพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกเพราะว่าผมเนี่ยมัน เด็กวัดสายป่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อแม่ครูอาจารย์ผมหลวงตามหาบัว พ่อแม่ครูอาจารย์ผมไม่เคยสนใจในการเลื่อนสมณศักดิ์ไม่ว่าจะมาจาก ที่ใดหรือมาเมื่อใด มีคนบอกว่าท่านท่านท่านได้เลื่อนเป็นท่านราชแล้ว นะฮะ ท่านก็พยักหน้า ได้ตราตั้งนะบอกให้เก็บไว้ในกุฏิท่านจบท่านไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้น มีแต่พระที่มีแต่กิเลสหนา สนใจอย่างเดียวว่าตัวเองเนี่ย กำลังจะขึ้นขั้น นะฮะ มีตาลปัตรพิเศษแล้วตอนนี้ ก็เลยทำให้บรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่ใกล้ชิด ภูมิอกภูมิใจ ภูมิอกภูมิใจจริงๆแต่พูดไปก็ต้องเพื่อความยุติธรรมในบรรดาแปดสิบเอ็ดรูปนั้นก็คงจะมีอยู่ไม่น้อยหลายรูปทีเดียวที่ ไม่ได้เสียหายอะไร แต่ช่วยไม่ได้ นะช่วยไม่ได้เพราะว่า เหตุการณ์เรื่องของสีกากอล์ฟนั้นเป็นเหตุการณ์ที่ สะเทือนใจประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พุทธศาสนิกชน ด้วยเหตุนี้นะฮะ เรานี่ต้องมาทบทวนตัวเราเองใหม่ นะฮะ การประกาศยกเลิก สถาปนาสมณศักดิ์ครั้งนี้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบไม่ได้หมายความว่าพระสงฆ์ทุกท่านทุกรูปกระทำผิด แต่มันสะท้อนว่าแวดวงพระสงฆ์ในบ้านเราณเวลานี้ มีปัญหาที่หนักหนาสาหัสมาก ต้องการแก้ไขอย่างเร่งด่วน ซึ่งการแก้ไขอันแรกที่ควรจะทำคือการยุบสำนักพระพุทธศาสนาเพราะมีไปก็ไม่มีประโยชน์ สำนักพระพุทธศาสนาคือสำนักที่การทำมาหากิน กับพระต่างๆมีการหาเงินหาทองมาให้พระ วัดหนึ่ง เพื่อทำการอบรม เรื่องพุทธศาสนาหามาให้ล้านหนึ่งสำนักพุทธขอคืนเก้าแสนอีกแสนหนึ่งให้พระองค์นั้นเอาไปใช้จ่าย ทำงานในเรื่องการอบรม อดีตผู้อำนวยการสำนักพุทธศาสนาตั้งไม่รู้กี่คนต่อกี่คนถูกคดีความอาญา ว่าฉ้อโกงเงิน หนีไปอยู่ต่างประเทศก็หลายคน แล้วผมได้ข่าวว่าล่าสุด คุณสุชาติตันเจริญท่านก็คิดของท่านง่ายๆว่าเงินที่เข้าวัดนั้นต้องเอามาไว้ตรงกลาง ต้องมีคนดูแล ส่วนเจ้าวาดนั้นมีสิทธิ์ที่จะมีเงินติดวัดได้ไม่เกินหนึ่งแสนบาท คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องกิเลสนั้นมันไม่ใช่เรื่องการออกกฎออกระเบียบ ถ้าการออกกฎออกระเบียบออกกฎหมายเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์จริงปัญหาประเทศไทยวันนี้ ก็คงจะไม่มีมากถึงขนาดนี้แล้ว ในประเทศไทยทั้งกฎทั้งระเบียบที่มีอยู่เต็มที่ เยอะแยะไปหมด ทำไมเราถึงมีความอยุติธรรมเกิดขึ้นมาตลอด ทั้งทั้งที่ก็ความอยุติธรรมนั้นมีกฎมีระเบียบห้ามไม่ให้เกิดขึ้นต้องลงไปจัดการกลับไม่มีการไปจัดการเป็นรูปแบบที่เป็นรูปธรรม จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ ผมเนี่ยขออนุญาตนะครับ ก็อยากจะฝากไปถึงท่านเจ้าคณะใหญ่หนกลาง ปัจจุบันคือสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี คือท่านธงชัยธรรมทโช ท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไตรนิมิตรวิทยาราม ท่านไม่ควรนิ่งเฉย เพราะหนกลางคือ เจ้าคณะที่ดูแลพระในกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่มีเรื่องมีราวนี้เกิดขึ้นท่านเจ้าคุณธงชัยท่านไม่พูดอะไรเลยแม้แต่เดียวในฐานะที่ท่านเป็นผู้ปกครองสงฆ์ทั่วกรุงเทพ เจ้าอาวาสทุกคนจะต้องขึ้นอยู่กับท่านเจ้าคุณธงชัย ผมไม่รู้ว่าท่านคิดอะไรท่านอยู่แต่ผมไม่อยากจะไปก้าวล่วงเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาท่านก็เยอะเหลือเกิน เดี๋ยวจะมาหาเรื่องมาหาราวมากับผมอีกแต่ผมเผอิญ ชื่อสนธิลิ้มทองกุล ยึดถือความจริงที่มีหนึ่งเดียวนั่นคือธรรมที่ผมใช้นำหน้า เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อ เจ้าคณะหนกลางซึ่งดูแลพระ ในกรุงเทพมหานครไม่ทำอะไร สำนักพุทธศาสนาก็ไม่ทำอะไร ผมเสนออย่างนี้ว่า ไม่ต้องมีเจ้าคณะละ ให้วัดแต่ละวัดปกครองด้วยตัวเองไปเลยดีกว่า วัดไหนเสื่อมโทรม วัดไหน พระเสพเมถุน วัดไหนทำเป็นพุทธพาณิชย์ ก็ปล่อยแต่ละคนทำไปตามเวรตามกรรมที่ตัวเองได้ทำ ที่เราควรทำคือเราควรที่จะให้การศึกษาให้ปัญญา ให้ธรรมกับประชาชนซึ่งเป็นพุทธศาสนิกชน แนะนำว่า พระที่ดีควรจะเป็นยังไงให้มันสังเกตสังกา แล้วพัดยศนี่ผมคิดว่าน่าจะเลิกได้แล้ว เพราะว่ามีแล้วไม่ได้ส่งเสริมเกียรติเหมือนยศตำแหน่งทางโลก แต่เป็นเครื่องเตือนสติเตือนใจว่า พัดยศนะฮะ ตัวเองมีความรับผิดชอบต่อพระพุทธศาสนา ท่านผู้ชมครับ พัดยศจริงๆแล้วคือตาลปัตรนั่นเอง ซึ่งแต่ไหนแต่ไรถือเป็นสิ่งของจำเป็นของพระสงฆ์ ที่ไม่รวมอยู่ในแปดอัฐบริขารซึ่งมีสบงจีวรสังฆติรัดประคตบาตรมีดโกนเข็มเย็บผ้าและหม้อกรองน้ำ ตาลปัตรจริงๆตามความหมายคือใบตาลที่ชาวบ้านตั้งแต่สมัยก่อนพุทธกาลในอินเดีย และลังกา ใช้ทำถวายให้กับพระสงฆ์ แต่ภายหลังพระเจ้าแผ่นดินก็โปรดให้ทำถวายพระด้วย ต่อมาจึงมีการเกิดการถวายตาลปัตร ตกแต่งอย่างงดงามวิจิตรงดงามเป็นเครื่องประประกอบตามสมณศักดิ์ของพระสงฆ์ขึ้นเรียกว่าพัดยศ ซึ่งประเทศไทยรับเอาประเพณีนี้มาตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ ไม่มีการระบุว่าธรรมเนียมให้พระสงฆ์ถือตาลปัตรในการแสดงธรรมเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อใดและเหตุใดจึง ต้องใช้บังหน้าในขณะสวดด้วย แต่ว่ามีผู้รู้ได้สันนิษฐานว่าพระสงฆ์ที่ใช้ตาลปัตร แรกๆใช้ตอนที่ต้องปลงศพเพื่อกันกลิ่นเหม็นจากศพที่เน่าเปื่อย เมื่อจะชักผ้าบังสกุลที่ห่อศพเพื่อนำไปทำจีวร จึงใช้ผ้าตาลปัตรนี้ปิดจมูก กันกลิ่นเหม็นทำให้เกิดเป็นประเพณีของพระสงฆ์ที่จะต้องถือตาลปัตรไปด้วย เมื่อทำพิธีต่างๆ ผู้รู้อีกบางส่วนก็อธิบายว่าเนื่องจากสภาพจิตใจของผู้ที่มาฟังธรรมมีหลายระดับ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระกัจจยนะเถระ หรือองค์สมเด็จพระสังฆจาย พระสาวกองค์สำคัญซึ่ง พระองค์ท่านเดิมมีรูปงาม ว่าขนาดท่านแสดงธรรมโปรดผู้มาฟังธรรม มีสตรีบางคนถึงขั้นลุ่มหลงหลงไหลและหลงรักท่าน ด้วยจิตอันไม่บริสุทธิ์นี้ก่อให้เกิดบาปขึ้นพระกัจจยนะเถระจึงอธิษฐานอธิษฐานว่าขอให้ตัวเองมีรูปไม่งามเราก็ได้เห็นพระสังฆจายกัจจายนะมีรูปร่างอ้วน พุงพลุ้ยไม่งดงาม ในห้องพระผมนี่ก็มี หลวงพ่อกัจจยนะอยู่องค์หนึ่ง องค์อ้วนมาก ด้วยเหตุนี้พระสงฆ์จึงต้องหาเครื่องบังหน้าในขณะสวด เพราะประสงค์ให้มีผู้ฟังมีสมาธิในการฟังธรรม สอดคล้องกับข้อสันนิษฐาน ของคนอีกบางส่วนที่ว่าเพื่อป้องกันมิให้ เป็นวิสาภาคารมอัน จะทำให้จิตฟุ้งซ่าน ดังนั้นจึงอาจกล่าวได้ว่าการที่พระสงฆ์ใช้ตาลปัตรบังหน้าขณะสวดนั้น เพื่อให้มีความสำรวม สำรวมและมีสมาธิ แต่พอเวลาล่วงเลยมาท่านผู้ชมครับมาถึงยุคนี้กลับกลายเป็นว่าตาลปัตรหรือพัดยศ กลับไม่ได้เป็นเรื่องเครื่องเตือนใจปิดบังกิเลสหรือป้องกันไม่ให้จิตใจของพระสงฆ์ฟุ้งซ่านอีกต่อไปแล้ว